อัปเดตพายุสามลูกที่จะเข้าไทย จับตาพื้นที่ฝนเพิ่มในวันนี้ ทิศทางพายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนที่มีแต่อากาศครึ้มเมฆลอยไปลอยมายังไม่มีฝนตก หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้าง แต่ยังไม่หนักพอที่จะมีน้ำในการทำเกษตรกรรม หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลย ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้แอดมินจะมาอัปเดตในเรื่องของพายุที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย พายุโซนร้อนโอไม พายุโซนร้อนโกนเซิน รวมถึงนะครับพายุโซนร้อนจันทู รวมถึงนะครับการอัปเดตสภาพฝนฟ้าในวันนี้ โดยนะครับ ฝนในวันนี้จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ซึ่งเกิดจาก สาม ปัจจัยหลักนะครับ ปัจจัยที่หนึ่ง มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยที่สอง ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบน เมียนมา ลาว เวียดนามทางตอนบน และปัจจัยที่สามนะครับ ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และอ่าวไทยทางตอนล่างในบางส่วน เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออก และบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับผม จะจะทำให้นะครับ มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นในทุกภาคในวันนี้โดยจะเน้นการตกนะครับในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ บางพื้นที่ตกได้ในช่วงดึกจนถึงเช้านะครับ โดยเฉพาะแนวใกล้ร่องมรสุม และในหลายพื้นที่นะครับที่มีความชื้นเดิมอยู่แล้ว หลังจากนั้น สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ปัจจัยที่สอง ร่องมรสุมสวิงตัว เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณทางตอนบนนะครับ จะทำให้ฝนลดลงในทุกภาค แต่ยังคงมีฝนตกได้นะครับในบางพื้นที่ จะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ บางพื้นที่ตกได้ในช่วงดึกจนถึงเช้า โดยเฉพาะนะครับแนวใกล้ร่องมรสุม และบริเวณที่มีความชื้นเดิมอยู่แล้วนะครับผม โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานทางตอนบน ภาคตะวันตก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมถึงบริเวณภาคอีสานทางตอนล่างนะครับหลังจากนั้น สิบเก้าถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของพายุนะครับที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทย ประมาณ หนึ่งถึงสาม ลูกนะครับจะมีผลกระทบโดยตรงหรือโดยอ้อมเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันต่อนะครับส่วนในด้านของฝนในวันนี้นะครับฝนมากที่สุดอยู่ที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบริเวณภาคตะวันออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลดลงมาหน่อยที่บริเวณภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับทั้งนั้นทั้งนี้ในวันนี้นะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับลักษณะการตกจะตกหนักตกนานตกแช่นะครับขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยในวันนี้เนื่องจากในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนที่เข้ามาปกคลุมบริเวณเวียดนามทางตอนบนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้บริเวณที่มีความชื้นสูงนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณสุ่มเสี่ยงที่ลาดลุ่มเชิงเขาใกล้ทานน้ำไหลผ่านระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสูงได้มากกว่า สอง เมตรชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรเพชรบูรณ์และตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามและร้อยเอ็ด ส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทอุทัยธานีและนครสวรรค์ ส่วนภาคตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ตรัง ภูเก็ต และกระบี่ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางเหตุบางพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นการตกในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงพายุโซนร้อนและพายุใต้ฝุ่นในระยะต่อไป ลูกที่หนึ่งคือพายุโซนร้อนโอไม ซึ่งนะครับในขณะนี้ได้ก่อกำเนิดขึ้นแล้วนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่ละติจูด สิบสองจุดห้า องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนะครับพายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ มุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งนะครับในระยะต่อไปคาดว่า จะเคลื่อนลงบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน มุ่งหน้าหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนาม และอาจจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศลาว รวมถึงบริเวณประเทศไทยนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยทั้งหมด และนะครับพายุลูกที่สองที่จะตามมานะครับ คือพายุโซนร้อนโกนเซินนะครับ และพายุโซนร้อนจันทู ซึ่งนะครับสองลูกนี้ยังไม่ก่อตัวขึ้นนะครับ ซึ่งจะต้องรอนะครับในด้านของพายุโซนร้อนโอไมสลายตัวก่อนในช่วงประมาณวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนะครับอยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์มุ่งหน้านะครับฟิลิปปินส์ทางตอนบน ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน และนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่หัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์สู่บริเวณเวียดนามทางตอนบน และนะครับอาจจะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศลาว รวมถึงบริเวณประเทศไทยนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนนะครับพายุลูกที่สาม พายุโซนร้อนจันทู จะก่อกำเนิดขึ้นนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนะครับพายุลูกนี้ อยู่ด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ มีทิศทางนะครับ มุ่งหน้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ คาดว่าจะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางนะครับ และพายุลูกนี้อาจจะมีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย รวมถึงนะครับ อาจจะมีพายุอีกหนึ่งลูก ซึ่งยังไม่ชัดเจนนะครับ อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเยื้องตอนล่าง อาจจะวิ่งเข้ามาสมทบกับพายุโซนร้อนจันทู อาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่นจันทูได้นะครับในอนาคต ขอให้ติดตามชมการอัปเดตโมเดลกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารของพายุ รวมถึงนะครับการพยากรณ์อากาศประจำวัน ในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็น ถ้าหากมีประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงหน่วยงานราชการ แอดมินจะรีบนำข้อมูลข่าวสาร มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ